สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะได้เวลาเหมือนเดิมคือตอนเย็น ก็จะพา เอฟ ซี มาดูข้าวค่ะนี่ค่ะ ข้าวสวยงามมากเลยค่ะ ข้าวนาคูมพันค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เป็นปีแรกที่คุมพันเกษียณอายุราชการมาเสร็จเรียบร้อยก็ได้มาทำนาของตนเองเต็มรูปแบบค่ะ กับคุณสำริดตุลากันค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ แต่ว่าเราสู้ แล้วก็มีเป้าหมายในการทำงานในการทำนาว่าปีนี้เราจะต้องทำให้ได้ข้าวกี่กระสอบกี่กระสอบนะเรามีเป้าหมายในการทำแล้วก็ใส่ปุ๋ย ถอนหญ้า ดูแล ดูแล ให้ดีที่สุดค่ะ มีปัญหาอุปสรรคอะไรแล้วก็ จดบันทึกปัญหาไว้ ปีหน้าก็จะได้พัฒนาปรับปรุง ปีหน้าก็จะได้ข้าวที่มีคุณภาพมากกว่า ปีนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ คือการทำงานทุกอย่างเราต้องมีการพัฒนาปรับปรุง เพราะว่าคุมพันกับคุณสำริดยังไม่มีประสบการณ์ในการทำนา นะก็ อันนี้ก็มีผักบุ้งด้วยนี่ มียอดผักบุ้งด้วย ยอดผักบุ้งก็จะพัน พันข้าวไหม พันแบบไหนนะนี่ ไปค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดินต่อค่ะ เดี๋ยวจะมืดก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ก็จะมีข้าว มีบางต้นที่ไม่สมบูรณ์นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ต้องมี ส่วนที่ไม่สมบูรณ์ ก็ ต้องต้องทำใจค่ะ อันนี้รู้สึกว่า จะล้มแล้วค่ะ จะล้มแล้วค่ะ มาทางนี้ล้มมาทางนี้ละ เริ่มล้มแล้วค่ะ ข้าวคมพันธุ์ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พาพี่น้องมาเบิ้งเขาซุมือแล้วค่ะพี่น้อง เบิ้งพัฒนาการเบิ้งความก้าวหน้าของเขา ดูความสวยงาม อากาศก็เย็นสบายค่ะ ยามเย็น เท่ากับว่ามาสูดบรรยากาศ ตามทุ่งนาของเราเย็นๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะลายตา คุ้มพานลายตาแล้วเป็นดีวาสีเดีย ไปค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เราไปเรื่อยๆ ฝากความคิดถึงไปถึง ผู้ปกครองนักเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำชุมชน ที่อยู่ โซนหุบเขาบ้านหนองพอกแว่นด้วยนะคะฝากความคิดถึงทุกท่านทุกท่าน ด้วยรักและเคารพค่ะ คุมพันธ์กับคุณสำริดตุลาการก็คิดถึงอยู่ค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ มีความสุขความเจริญ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะอู้นดุน พี่น้องเบิ้งพุ่นทางพุ่น นกกาก็กำลังบินกลับรังค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพระอาทิตย์ตกดินค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะไป เดินต่อเดินต่อ ค่ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็จะมืด ค่ำมืดติดตา เอฟ ซี ค่ะดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะดูค่ะป๊าดพี่น้องเบิ้ง คุมพันนี่ก็สะอ้อนสะอ่อนค่ะ สะอ่อนห่วงเข่าพี่น้องพอ เป็นตาสะอ่อนนี่พอนะห่วงง่ายใหญ่ค่ะพี่น้อง คุมพันใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเออบำรุง บำรุงลำต้น บำรุงลำต้นแล้วก็ปุ๋ยรับรวงค่ะปุ๋ยรับรวง ครูคำพันธ์กับคุณสำริดตุลากันก็ทุ่มทุนสร้างเลยค่ะ ทำอะไรทำจริงจัง เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีค่ะ ทุ่มทุนสร้างค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ถ้าทำเราทำอะไรทำด้วยใจแล้วก็จะมีความสุข แล้วก็รอรับผล ที่จะเกิด รอรับผลงาน นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นเหมือนมืดครึ้ม แต่ก็รวงใหญ่อยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้รวงใหญ่อยู่เพราะว่าครูฤทธิ์ใส่ปุ๋ยเยอะ ใส่ปุ๋ยหลายรอบค่ะ ตรงนี้ใส่กลับไปกลับมา ก็ผลปรากฏว่าข้าวก็เออ ให้ผลผลิตดีรวงใหญ่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นั่งจากน้อยกันเด้อ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานใดอาชีพใดก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็ขอให้มีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งมั่น สร้างสรรค์พัฒนาสื่อนวัตกรรมสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน นักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้นักเรียนจะมีคุณภาพค่ะ กุมพันธ์ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะคะ ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆ ผ่านความยากลำบากล้มลุกคลุกคลานแล้วค่ะพี่น้องก็ที่ประสบความสำเร็จอดทนนะคะเด้อ กุมพันธ์ผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะ กุมพันธ์ผ่านจุดนั้นมาแล้ว แล้วกุมพันธ์ก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญเชิงประจักษ์วสิบสาม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ดำรงตำแหน่งครูเชี่ยวชาญสาขาภาษาไทยเป็นเวลา เก้า ปีค่ะ จนถึงวันเกษียณ ถึงวันเกษียณก็ดำรงตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ เก้า ปี ถือว่าครูพันธ์ประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ขอให้เอ่อครูพันธ์ก็ อยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาว่าให้สู้ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ผลบุญกุศลนะก็จะ ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตราชการค่ะ สู้ๆห้ามท้อ นกกากำลังบินกลับรังค่ะ กุมพันธ์มีอายุราชการ จริงๆก็คือ ยี่สิบเจ็ด ปี ได้วันทวีคูณสองปี เป็น ยี่สิบเก้า ปี อายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปีได้ดำรงตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ เก้า ปี ครูพันธ์ก็ภาคภูมิใจแล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ คุณสำริดตุลากันญาติพี่น้องที่เป็นแรงผลักดัน แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะร่วมสนับสนุน คุณพันธ์ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ รวมถึงครูบาอาจารย์ นะที่ท่านประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ให้ครูพันธ์ประสบความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ เห็นข้าวสวยไหมคะ เอฟ ซี ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ